สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมา มาทำกับข้าวง่ายๆสไตล์ยายตาในครัววันนี้เฮ้ย โอ้ย อะไรอยู่ในกระเป๋าล้วงไปเจอในกระเป๋า เดี๋ยวจะเอามาชิมไปเข้าสวนมาเมื่อกี้ได้มาเนาะ เออนี่มาทำกับข้าวดูพริกทอดสเปนเต็มกระทะเลยนะคะเพื่อนๆ เต็มกระทะเลยเพราะความอยากนะคะนี่แหละคือเพราะความอยากกิน เนาะ นี่ได้มาทำกับข้าว ของแฟนยายทำให้กินไปแล้วกินเสร็จแล้วแกไปนอนแล้วเดี๋ยวยายจะเอามาใส่ให้ดูแฟนยายกินอะไรกินแพนเค้ก ยายขอชิมพริกก่อนได้ไหมอ่ะเพราะว่ามันยังร้อนๆอยู่ ชิมก่อนนะคะเอาลูกเล็กก่อน มันยังร้อนๆทอดแล้วก็ไปโรยเกลือนะ อืมเดี๋ยวขอชิมว่าได้กินแล้วพริก อืมอร่อยอ่ะเพื่อนๆอร่อยอร่อยยายกินทีเดียวติดใจนะ เดี๋ยวปีหน้า จะปลูกให้เยอะๆเลย ปีนี้ ยายซื้อเม็ดมา ได้สิบกว่าเม็ด แพงด้วยนะร้อยกว่าบาท โอ้ยมันร้อน ก็เพาะ ก็ได้อยู่หลายต้นอยู่ แต่ยายไม่มีที่ปลูกเนาะอีกอันหนึ่งเห็นไหมปลูกอยู่ตรงร่อง ตรงร่องเอ่อ หอมมันก็เลยไม่ค่อยสวยอันนี้อืมมันไม่เขาบอกว่ามันมีแบบเผ็ดโอ้สองต้นอันนี้หวังว่าไม่เผ็ดนะแบบเมื่อกี้อร่อยดี อืมไม่เผ็ด ทอดแล้วก็มาโรยเกลือเนาะหรือว่าจะโรยรสดีก็ได้ มันร้อน เฮ้อร่อยอร่อย จะทอดเนื้อนะคะเพื่อนๆจริงๆเก็บไอ้เนี่ยโหระพามาจะผัด ผัดตับไก่ แต่ว่า พอดีเนื้อมันเหลืออยู่ใน ยายทอดกินเดี๋ยวกลัวมันเสียเลยทอดไว้ก่อน เนื้อซื้อมาว่าจะซื้อมาว่าจะต้มซุปเอามาทอดกินมันอร่อยดีก็เลย ทอดซะเลย นึกว่ากระทะร้อนแล้วยังไม่ร้อนเลยกระทะ เดี๋ยวจะไปบำรุงดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างดีเลยพริกพริกเอ่อพริกชี้ฟ้าพริกอะไรยายไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ทุกปีมันแบบมันดกมากเลยยายไม่เคยได้เก็บหมดสักทีหนึ่งเพราะว่ามันไม่สุกเนาะ แต่ว่าใครอยากรู้รสชาติก็พริกชี้ฟ้าเรานี่แหละ เด็ดตอนอ่อนๆนะไปทอดมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละเหมือนพริกอ่อนนะเข้าใจไหม อืมแต่อันนี้พริกอ่อนของเรามันเล็กเนาะแต่อันนี้แบบ มันใหญ่ดีเนาะนี่มันยังไม่โตเต็มที่นะมันแบบ ยังอ่อนๆอยู่ อ่ะเดี๋ยวเอาพริกมาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเอากระทะนี่แหละผัด <laughs> ตับไก่นี่ไก่แค่นี้ตับไก่ เนาะในส่วนไก่เราเองเนี่ยเอากระทะนี่แหละไม่ต้องล้างหรอกใส่น้ำมันไปเลย เปิดแก๊สเปิดไฟ ไม่ได้คลิปกินข้าวโชว์นะคะเพื่อนๆ โชว์การใช้ชีวิตแบบพอเพียง ในต่างแดน <laughs> เพราะว่ายายไม่ยังไม่กินพริกนะคะ ยายก็นี่แหละ กับข้าวคนป่วยนะคะ ใส่กระเทียมใส่หอมลงไปผัดแล้วนะคะ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมาย ใส่ตับลงไป ปรุงรสด้วยรสดี น้ำตาล หน่อยนึง น้ำมันหอย แค่นี้แหละ เนาะ เกลือ โอ้กล่องอะไรใครทำกล้องยายเอียง น้ำตาลใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะน้ำตาล นี่ เราไม่มีพริกเนาะไม่ได้ใส่กินพริก จริงๆแฟนยายก็กินด้วยได้แบบนี้แต่ว่า แฟนยายกินไอ้นั่นไปแล้ว ตับเมื่อวานก็แบ่งไปใส่ต้มต้มจืด นี่ใส่โหระพาลงไป โหระพาแมงลักกะเพรามีอะไรใส่อันนั่นแหละ ตัก ปิดไฟ ตักข้าวราด นะคะเสร็จแล้ว ตับไก่ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายต๊ะนะคะ นี่แหละแค่นี้แหละเพื่อนๆไปเดี๋ยวไปกินกันพากินนิดนึง นี่แหละกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายต๊ะเดี๋ยวยายจะให้ดูกับข้าวแฟนยายว่ากินอะไรเนาะวันนี้ นี่นะคะของแฟนยายยายไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนทำคือเคยทำให้ดูบ่อยๆแล้วคือ แผ่นเค้กนะคะเพื่อนๆในนี้ก็มีแป้งข้าวสาลีน้ำตาลไข่นมแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเนาะ น้ำตาลแป้งข้าวสาลีไข่นม นี่เนาะแพนเค้กแล้วก็จะมา ทอดในกระทะใส่เนยนะคะไม่มีเนยก็ใส่น้ำมัน ได้นะคะ ก็จะมากินเขาจะกินกับ แยม เนาะเอามาแล้วก็ทาแยมแล้วก็กินคล้ายๆกับขนมปังนั่นแหละส่วนมากก็อาหารเบาๆฝรั่งเขาก็อย่างนี้แหละเนาะ อาหารเบาๆแพนเค้ก น้ำเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ กระทะเดือดแล้ว ใส่หนาใส่บางก็แล้วแต่เรานะคะ เพื่อนๆอยากได้หนาก็ใส่เยอะอยากได้บางก็ใส่น้อยนะคะ นี่แหละอย่างนี้แหละแล้วก็ไป กินกับขนมปังเอ้ยกินกับแยม ไฟอ่อนๆนะคะไฟอ่อนๆ นะแฟนยายจะกินสามแผ่น แผ่นไม่เยอะหรอกแผ่นบางๆใส่ไข่สองฟองนะเมื่อกี้ นะอาหารเบาๆเวลาเราเร่งรีบไม่ได้ทำกับข้าวก็กินอย่างนี้แหละนะ บางทีก็ไม่ใช่ว่าเร่งรีบหรอกบางทีก็อยากกินแบบนี้เนาะ มาเพื่อนๆมากินกัน นะส่วนมากตอนกลางวันนะตอนกลางวันยายไม่ค่อยได้ถ้ายายจะถ่ายคลิปก็คือไม่ค่อยได้กินข้าวพร้อมแฟนยายเนาะ เพราะว่าต้องทำให้เขาแล้วทำให้เราแต่ว่าถ้าตอนเย็นถ้าตอนเย็นถ้ากินข้าวเหมือนกันก็จะได้กินพร้อมกันเนาะ นี่มากินพริกทอดกัน หวานเพื่อนๆอืม อันนี้มันออกเผ็ด ออกเผ็ดนิดนึง ก็อร่อยดีนะอืม หวานหวานเผ็ดเผ็ด แต่มันไม่เหม็นเขียวนะ แล้วก็ ไม่เหมือนพริกพริก พริกอะไรนะพริกหวานนะไอ้ที่มันสีแดงสีเหลืองสีอะไรนะพริกอันนั้นนะยายไม่ชอบกินมันหวาน อืม พริกหวานนะก็เรียกพริกหวานเนาะ มากินกันเพื่อนๆแฟนยายตื่นแล้ว <laughs> ดูสิกว่าจะเสร็จแฟนยายตื่นแล้ว อืม แค่นี้ก็แซ่บแล้ว
Guten Appetit.
อันเลย So schnell heute. So schnell.
Das ist wie immer. Warst du draußen mal?
Ja.
Bei den Tieren?
Tiere nicht. Aber dein Schafe, mehr, mehr, mehr.
Und bist du feucht oder nicht?
Hm.
Hm?
Sehr trocken.
แฟนยายถามว่า ได้ออกไปข้างนอกหรือเปล่า ยายบอกว่าไป แล้วแกบอกว่าแล้วพวกสัตว์ล่ะ พวกสัตว์ล่ะยายบอกไม่ได้ไปดูเลย บอกว่าแกะร้องแม่แม่ แล้วแกก็ถามว่า เปียกไหม ชื้นไหมเปียกไหม เพราะว่าฝนตก บอก ยายบอกว่าแห้ง วิ่งลมอย่างเงี้ย ไปหมด ลม ดื่มน้ำขิง กินจืดๆไปก่อน กินจืดๆไปก่อนไม่ได้กินโชว์นะคะ <laughs> นี่แหละเพื่อนๆชีวิตแบบพอเพียง เราทำให้ง่ายมันก็ง่าย มีคนถามว่ายายว่า ยายไม่เหงาเหรอ ไม่คิดถึงบ้านเหรออะไรอย่างเงี้ย บางคนบางคนเขาบอกว่า มันเงียบมันเหงาอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ยายไม่รู้นะยายเป็นคนที่เล่าให้ฟังคน ง่ายๆสบายๆอยู่ในเมืองก็อยู่ได้อยู่บ้านนอกก็อยู่ได้อยู่คน อยู่แบบ เงียบๆก็อยู่ได้ มันคนละอย่างกันนะเพื่อนๆบางคน เขาอาจจะอยู่คนเดียวจริงๆแฟนไปทำงานอะไรเงี้ยก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างนั้นนะ ส่วนยายกับแฟนอยู่ด้วยกันตลอด มันก็เลยไม่เหงา สมัยก่อน ตอนยายยังไม่ทำ YouTube กลางวัน แฟนยายนอนอย่างเงี้ยพอตื่นมา เล่นไพ่กัน สองคนผัวเมีย เล่นไพ่ เล่นเอาคะแนนนะอืมเล่นเอาไพ่บ้านเขา คือแกจะพยายามแบบ ชวนเราเล่นโน่นชวนเราทำนี่ทำนั่นเพื่อที่จะไม่ให้เราเบื่อนะอืม <laughs> เห็นไหมยายบอกแล้วว่ายายชอบกิน ไม่ชอบกินกับข้าวหลายอย่าง <laughs> ดูสิลืมเลยเนี่ย กินอย่างเดียวชอบกินอย่างเดียวไม่อันนู้นมั่งอันนี้มั่งอันนั้นไม่รู้รสชาติอันไหนเนาะ อันนี้ที่ทอดกลัวมันเสียเอามาทอดไว้ ทอดไว้เดี๋ยวเดินเข้าเดินออกได้ก็หมดทั้งสองคน ทั้งยายทั้งพี่มือนะ แค่นี้แหละเพื่อนๆเพื่อนยายมาแล้ว เผื่อเขาดูทีวี คลิปมันก็ยาวแล้วแหละเนาะ คิดถึงคิดถึงคิดถึง